เรื่องของลิซ่า นะครับประเด็นเรื่องของลิซ่าเนี่ยนะซึ่งเป็นคนไทยที่ไปมีชื่อเสียงยังประเทศเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็มีการให้ลิซ่าจะพยายามให้ลิซ่ากลับประเทศ ชาวเน็ตในเกาหลีใต้มีการไล่ตะเพิดลิซ่าออกประเทศ นะครับเนื่องจากเรียกว่าหลักค่านิยมก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนนะฮะเรื่องของลิซ่าปรากฏว่าถูกขับออกนอกถูกก็เรียกว่าบอยคอตจากค่าย นะครับที่จะไม่ให้เดินทางไปยังกรุงปารีสนะครับประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปร่วมคอนเสิร์ตนะครับการเคลื่อนไหวของลิซ่าล่าสุดน่าสนใจฮะเธอก็ยังคงมีชีวิตอยู่ดี นะครับแล้วก็ตอนนี้ชาวเน็ต ของเกาหลีใต้เนี่ยก็จะพยายามที่จะให้ลิซ่านั้นออกนอกประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ ที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลกแนะคนสูงวัยที่รับชิโนแวคแล้วก็ชิโนฟาร์มควรฉีดเข็มกระตุ้น นะครับขณะที่ปรึกษาวัคซีนขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับแนะนำว่าบุคคลที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอควรฉีดกระตุ้นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกนอกจากนี้แล้วยังระบุว่า ผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปี ขึ้นไปที่ฉีดวัคซีนชิโนแวคและก็ชิโนฟาร์มของจีนก็ควรจะรับเข็มที่สามเพิ่มเติมเช่นกัน นะครับอย่างไรก็ตามคณะที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ภูมิคุ้มกันขององค์การอนามัยโลกเน้นย้ำว่าพวกเขาไม่แนะนำฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น สำหรับประชาชนทั่วไปแม้บางประเทศจะเริ่มดำเนินการแล้วก็ตามสำหรับปัญหาของโควิด สิบเก้า ในขณะที่ข่มขวัญไทเปฮะกองทัพจีนส่งกริปนะครับซ้อมรบยกพลขึ้นบกชายหาดฝั่งตรงข้ามกับไต้หวัน นะครับท่ามกลางสงครามน้ำลาย ระหว่างปักกิ่งแล้วก็ไทเป กองทัพจีนโพสต์คลิปวิดีโอซึ่งเป็นภาพทหารที่พวกเขากำลังทำการซ้อมรบ ยกพลขึ้นบกและใช้กำลังยึดชายหาด ในการซ้อมรบเมื่อเร็วๆนี้ที่จัด ขึ้นบริเวณฝั่งตรงข้ามกับไต้หวันนะครับหนังสือพิมพ์อย่างเป็นทางการของกองทัพปลดแอกของประเทศจีนได้โพสต์คลิปวิดีโอลงใบบัญชี เป๋ยเหวยป๋อนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันตุลาคมที่ผ่านมานะครับเป็นภาพกองกำลังเข้ายึดชายหาดโดยคลิปที่เห็นใช้เรือเล็กจู่โจมขึ้นฝั่ง บุกทะลวงฝ่ารั้วลวดหนามและสิ่งกีดกั้นอื่นๆขุดคูนะครับบังคับศัตรูแล้วก็ซ้อมปะทะในการรบในป่านะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ยังภาคเหนือของประเทศจีนยังคงเกิดขึ้นเสียชีวิตล่าสุดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด รถบัสนะฮะตกลงไปในแม่น้ำไหลเชี่ยวที่เหอเป่ย สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเจ้าที่จีนนะครับบอกว่ามีผู้เสียชีวิต สิบสาม ราย จากกรณีรถบัสนะครับตกลงไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราดนะครับ <coughs> กลางวิกฤตนะครับน้ำท่วมครั้งมโหฬารที่ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า รายทางภาคเหนือของจีน เอ พี รายงานว่านะครับสถานีโทรทัศน์ ของจีน ซี ซี ที วี รายงานว่าผู้โดยสารจำนวน สามสิบเจ็ด คนได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติม ให้ออกมาจากการ รถ <coughs> คันเกิดเหตุที่เกิดตกลงไปในแม่น้ำและในจำนวนทั้งหมดมี เจ็ด รายต้องรักษาอย่างโรงพยาบาล ส่วนคนขับนะครับรถบัสถูกควบคุมตัว และยังมีผู้สูญหายมาจนถึงวันนี้อีกจำนวนหนึ่งรายนะสำหรับภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในจีน นะครับเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันตอนนี้ปรากฏว่าขึ้นสภาวะอุปทานการขาดแคลนหุ้นสหรัฐอเมริกาทองคำปรากฏว่าปิดบวก ราคาขยับขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแรงหนุนจากอุปสงค์การฟื้นตัวและอุปทานคลังขาดแคลนนะครับ ส่วน Wall Street ปิดลบนะครับกังวลรายงานผลประกอบการไตรมาสที่สามส่วนทองคำปรับลดในกรอบแคบๆนะครับสัญญาน้ำมัน West Texas Intermediate หรือ Light Sweet Crude นะครับส่งมอบเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ปิดที่ แปดสิบจุดห้าสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับด้านแบรนด์ ทะเลเหนือลอนดอน งวดส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองหก ดอลลาร์สหรัฐปิดที่ แปดสิบสามจุดหกห้า ดอลลาร์ต่อ บาร์เรลนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันจะขยับขึ้นแน่นอนสำหรับประเทศไทยตอนนี้ก็ลดลงประมาณ สี่สิบ สตางค์นะครับ ในขณะที่โรง โรงเรียนอิสลามใน ไนจีเรีย <coughs> รุมเฆี่ยนตีเด็กหญิงตามคำสั่งของพ่อหลังจับได้นะครับลูกสาวนั้นแอบกินเหล้า เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถูกสวดยับเมื่อหญิงสาวนะครับเป็นเด็กชาวไนจีเรียคนหนึ่งนะครับถูกครูของโรงเรียนอิสลามแห่งหนึ่งรุมเฆี่ยนไม่ยั้ง ตามคำขอของพ่อแท้ๆที่โกรธที่จับได้ว่าลูกสาวแอบกินเหล้าจากคลิปที่ เห็นว่ามีครูผู้ชายสี่คนใช้ไม้เรียวกระหน่ำฟาดลงบนหลังของเด็กหญิงซึ่งนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น โดยเด็กหญิงแสดงอาการเจ็บปวดและพยายามยกมือขอให้พวกเขาหยุดหยุดเฆี่ยนตีซึ่งรุนแรงถึงขั้นทำให้ผ้าคลุมศีรษะหรือฮิญาบของเธอนั้นหลุดขึ้นมา พ่อของเธอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง บี บี ซี นะครับว่าอนุญาตให้โรงเรียนลงโทษเอง หลังจับได้ว่าลูกสาวแอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับชาวมุสลิม นะครับรายงานระบุว่าหญิงกับเพื่อนชายและหญิงอีกสามคนถูกจับได้ว่าดื่มเหล้าในงานปาร์ตี้วันเกิด ซึ่งพวกเขาปฏิเสธว่าไม่จริงในโลกออนไลน์ยังมีการแชร์คลิปวิดีโอชายอีกคนที่ถูกครูเฆี่ยนในวันและเวลาเดียวกันซึ่งภาพที่ออกมานั้นรุนแรงเกินกว่าชาวเน็ตจะรับได้จนเกิดกระแสการเรียกร้องให้โรงเรียนแสดงความรับผิดชอบฮะประเทศมุสลิมก็จะมีบทลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรง พฤติกรรมต่างกัน ในขณะที่เครื่องบินเล็กตกในเขตชุมชนของสหรัฐอเมริกา เสียชีวิตไปสองรายบ้านเรือนได้รับความเสียหายตอนนี้ก็หลายหลังคาเรือนเลยทีเดียวฮะเครื่องบินเล็กลำหนึ่งตกในพื้นที่ชุมชน ห่างไม่กี่ช่วงตึกจากโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งใกล้เมืองซานดิเอโกนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองรายได้รับบาดเจ็บสองคนบ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจ นะครับในขณะที่ผู้นำคิมจองอึนของเกาหลีใต้นะครับก็ซัดสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้นะครับคุกคามสิทธิ นะครับสันติภาพนะครับลั่นต้องเดินหน้าพัฒนาอาวุธให้เหนือ ชั้นกว่านะครับคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ นะครับระบุกองทัพสมแรมจำเป็นจะต้องพัฒนาอาวุธให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้สามารถต่อกรกับความก้าวร้าวของสหรัฐอเมริกา และการยกระดับศักยภาพของเกาหลีใต้ นะครับสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือระบุว่าคิมจองอึนได้เดินทางไปชมนิทรรศการการพัฒนา ของกลาโหมเพื่อการป้องกันตนเองซึ่งจัดในกรุงเปียงยางโดยภายในงานมีการแสดงอาวุธต่างๆซึ่งเป็นขีปนาวุธ ฮาวาซองสิบหกซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปขนาดใหญ่ที่สุดของเกาหลีเหนือและเคยถูกนำออกมาอวดสายตาชาวโลกในพิธีการสวนสนามเมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ แล้วครั้งหนึ่งแม้จะไม่เคยยิงทดสอบจริงก็ตามผู้นำคิมได้กล่าวสุนทรพจน์นะครับซึ่งมีใจความส่วนหนึ่งว่าสหรัฐคือตัวต้นต่อ นะครับของความไร้เสถียรภาพและเป้าหมายของการพัฒนาของเกาหลีเหนือนั่นเป็นวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันตัวเอง เพื่อมิให้มีเจตนาในการก่อสงครามคิมจองอึนได้มีการกล่าวปาฐกถานะก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงกิจการภายในของเกาหลีเหนือโดยบีบให้เกาหลีเหนือนั้นจะต้องเลิกผลิตอาวุธนิวเคลียร์นะครับด้วยการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงผลิตอาวุธนิวเคลียร์ นะครับและขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องและเป็นอันดับสองของโลกรองจากรัสเซียในขณะที่ผู้นำบราซิลนะครับ ฉุน โดนจี้ นะครับยอดโควิด สิบเก้า พุ่ง หกแสน คนนะครับย้อนถามนักข่าวชาติไหนไม่ตายบ้าง ประธานาธิบดียาอีโบโซนารูแห่งบราซิลออกอาการหงุดหงิดวอนสื่อหยุดตั้งคำถามน่าเบื่อเกี่ยวกับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแดนแซมบ้า นะครับพุ่งทะลัก หกแสน คนไปเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนแถมย้อนมีชาติไหนบ้างที่ไม่ตาย นะครับคะแนนนิยมของโบโซนารูดิ่งเหวจากกระแสความไม่พอใจการรับมือการแพร่ระบาดรวมไปถึงภาวะเงินเฟ้อ และสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ นะครับบราซิลมียอดผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาโบโซนารูพยายามมองข้าม ผลกระทบจากโควิดโดยอ้างวิธีการรักษาไร้ข้อพิสูจน์และปฏิเสธใช้มาตรการล็อกดาวน์เหมือนประเทศอื่นๆฮะเป็นความล้มเหลวของบราซิล ในขณะที่มีการท้าชนประธานาธิบดีโจไบเดนเท็กซัสสั่งห้ามทุกบริษัททุกองค์กรบังคับ ลูกจ้างฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับผู้ว่าการรัฐเท็กซัสเกร็กนะครับแอบบรอดนะครับมีคำสั่งห้ามไม่ให้บริษัทเอกชนหรือองค์กรต่างๆภายในรัฐออกข้อบังคับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ลูกจ้างนะครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ในการเคลื่อนไหวที่ถือว่าเป็นการท้าทายนโยบายส่งเสริมฉีดวัคซีนของรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน เดือนที่แล้วนะครับผู้นำสหรัฐอเมริกาออกมาเรียกร้องให้ภาคธุรกิจทั่วประเทศออกกฎข้อบังคับให้ลูกจ้างต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งปรากฏว่านโยบายนี้ทำให้พนักงานในสหรัฐอเมริกาถูกเลิกจ้างไปแล้วหลายพันคนฮะซึ่งปรากฏว่าที่เท็กซัสก็ปฏิเสธคำสั่งดังกล่าว ที่น่าแปลกตาสายการบินของยูเครนยกเลิกให้แอร์โฮสเตสสวมกระโปรงนะครับแล้วก็รองเท้าส้นสูง Sky Up นะครับสายการบินเอกชนของยูเครนตัดสินใจเปลี่ยนยูนิฟอร์มของพนักงานหญิงยกเลิก นะครับชุดฟอร์มต้อนรับบนเครื่องบินด้วยการสวมรองเท้าส้นสูงและก็ สวมกระโปรงทรงดินสอ นะครับซึ่งรวบรวมความคิดเห็นจากบรรดาแอร์โฮสเตสเกี่ยวกับชุดเครื่องแบบของพวกเขานะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินระดับอาวุโสคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ นะครับซึ่งมีประสบการณ์การทำงานเจ็ดปีเผยว่าในบางครั้งเธอแทบจะไม่ได้นั่ง แม้แต่นาทีเดียวนะครับและฝันว่าสักวันจะได้พัก หยุดพัก ข้อเท้าอันบวมเป่ง จากการสวมรองเท้าส้นสูงทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงและท้ายที่สุดแล้วก็ฝันว่าของเธอก็ได้กลายเป็นจริง เครื่องแบบใหม่ของสายการบิน Sky Up นะครับประกอบไปด้วยรองเท้าผ้าใบ ไนกี้ นะครับเสื้อยืดสีขาวทับด้วยเสื้อสูทนะครับกางเกงขายาวหลวมๆสีส้มผ้าพันคอไหม ซึ่งเกือบทั้งหมดใช้แบรนด์ของยูเครนเอง นะครับ ซึ่ง เดนนี่ เบนโกบอกว่าการใส่ส้นสูงแม้จะทำให้ผู้ สวมใส่มีบุคลิกดีแต่สร้างความเหนื่อยล้าและเจ็บปวดนะครับหากต้องใส่เป็นเวลานานหลายชั่วโมงในกรณีฉุกเฉินต้องอพยพผู้โดยสารออกจาก เครื่องบินอย่างเร่งด่วนการใส่รองเท้าส้นสูงทำให้ทำงานได้ลำบากค่อนข้างจะมาก ทางบริษัทเปิดเผยว่าได้ทำการวิจัย ประวัติ เครื่องบินของพนักงานต้อนรับเครื่องบินและตัดสินใจละทิ้งสิ่งพวกเขาเรียกว่า องค์ประกอบอนุรักษ์นิยม นะครับของเครื่องบินแบบพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับนอกจากจะใส่กระโปรงและการรองเท้าส้นสูงและแอร์โฮสเตสไม่จำเป็นจะต้อง เกล้าผมเหมือนเดิมนะครับสามารถสวมเสื้อยืดข้างในเสื้อสูทได้ ทางสายการบินมองว่าการทำงานของแอร์โฮสเตสต้องอาศัยความคล่องตัวในการทำการมากกว่าภาพลักษณ์ จึงต้องใช้เครื่องแบบที่มีความทะมัดทะแมงมากที่สุด นะครับกลีโอรัชนะครับมีการเปิดเผยว่ามีแผนเปิดตัวเครื่องแบบใหม่สำหรับผู้ชายเช่นกัน ซึ่งมันก็จะเป็นชุดชุดสูทเบาแบบเสื้อกั๊ก และเป็นเสื้อยืด แทนเสื้อคอปกประกอบกับรองเท้าผ้าใบ ไนกี้สีดำนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินรายหนึ่งก็กล่าวบอกว่าถ้าทั้งโลกจะหลงไหลในแฟชั่นทั้งหลายบนการสวมรองเท้าผ้าใบแล้วทำไมไม่นำสู่ระบบการบิน ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าภัยธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นในประเทศจีนไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยฮะในจีนน้ำท่วมใหญ่ทางภาคเหนือถือว่าหนัก ถึงหนักมากเลยทีเดียว ในสหรัฐอเมริกานะครับมีเกิดอุบัติเหตุใหญ่เครื่องบิน ตกในเขตชุมชนของสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่บราซิลตอนนี้ต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า ที่เกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักมีคนตายไปแล้ว มากกว่า หกแสน คนในขณะที่สหรัฐอเมริกามีคนตายไปแล้วมากกว่า เจ็ดแสน คน นะครับเรื่องของการกดดันระหว่างจีนกับไต้หวันยังเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับการซ้อมรบนะครับที่ใช้ในการกดดันไต้หวันหลังจากที่สหรัฐอเมริกาแทรกแซงกิจการภายในยุยงให้ไต้หวันนั้นแบ่งแยกออกจากประเทศจีน ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจมาทั้งภัยธรรมชาติเราเห็นภัยธรรมชาติแล้วจากจีนเห็นภัยธรรมชาติแล้วจากไทย นะครับการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากเราเห็นและในสหภาพยุโรปในละตินอเมริกา ตายกันเป็นจำนวนมากสหรัฐอเมริกายังคงอันดับหนึ่งบราซิลยังคงเป็นอันดับสอง นะครับตอนนี้ไทยก็จะทำการเปิดประเทศแน่นอนนะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจะพุ่งสูงขึ้นอย่างหนีไม่พ้น นะครับอีกประการหนึ่งที่ น่าสนใจเรื่องของลิซ่า นะครับประเด็นเรื่องของลิซ่าเนี่ยนะซึ่งเป็นคนไทยที่ไปมีชื่อเสียงยังประเทศเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็มีการให้ลิซ่าจะพยายามให้ลิซ่ากลับประเทศ ชาวเน็ตในเกาหลีใต้มีการไล่ตะเพิดลิซ่าออกประเทศ นะครับเนื่องจากเรียกว่าหลักค่านิยมก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนนะฮะเรื่องของลิซ่าปรากฏว่าถูกขับออกนอกถูกก็เรียกว่าบอยคอตจากค่าย นะครับที่จะไม่ให้เดินทางไปยังกรุงปารีสนะครับประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปร่วมคอนเสิร์ตนะครับการเคลื่อนไหวของลิซ่าล่าสุดน่าสนใจฮะเธอก็ยังคงมีชีวิตอยู่ดี นะครับแล้วก็ตอนนี้ชาวเน็ต ของเกาหลีใต้เนี่ยก็จะพยายามที่จะให้ลิซ่านั้นออกนอกประเทศ นะครับ การที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นนะหลักคิดนะฮะชาตินิยม ที่ไม่ใช่เฉพาะลิซ่า ใครก็แล้วแต่ที่เป็นชนชาติอื่น นะครับแล้วไปอยู่ในเกาหลีใต้มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ เขาจะต่อต้านทันทีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะหลักนี้เรียกว่าชาตินิยมนะ นะครับเด็กวัยรุ่นของเกาหลีใต้เขามีความคิดเขายึดประเทศของเขาเป็นสำคัญในขณะที่เด็กของไทยยกย่องศิลปินเกาหลีนะครับยกย่องศิลปินตะวันตกนะครับแต่ กลับบอยคอตศิลปินของประเทศไทยเหตุการณ์ในลิซ่า นะครับที่เกิดขึ้นกับลิซ่าเนี่ยคงเป็นบทเรียนที่ดีฮะ นะฮะ ประเทศต่างๆเนี่ยสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเกาหลีหรือประเทศอื่นใดก็แล้วแต่ ทุกๆประเทศผู้นำของประเทศจะยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญตอนนี้เราเห็นชัดเจนฮะ พลเมือง นะครับซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นในเกาหลีใต้เขายึดประโยชน์ของประเทศเขานะครับเขาไม่ยึด ประโยชน์ประเทศอื่นไม่ว่า เธอคนนั้นเขาคนนั้นจะดังเพียงใดถึงขั้นไล่ออกไปบอกว่าให้ไปใช้เทคโนโลยีของประเทศไทยในการทำให้เธอมีชื่อเสียงได้แล้วนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปครานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสื สารแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา